ชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้ง GTA แบบ Unlimited นะครับ แบบสมบูรณ์แบบครับ ฉบับเต็ม สมบูรณ์แบบเลยครับ แบบเหมือนใน PC เลยครับ ตัวเกมประมาณกิกกว่านะครับ ประมาณกิก 7 โอเค มันจะมีให้โหลดสองไฟล์นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าเราโหลดมาแล้วมันจะขึ้นมา อ๋อ ขั้นตอนแรกเราต้องโหลดอันนี้ก่อนนะครับ ES เป็นไฟล์นี้ก่อน โอเค แล้วก็เข้าไป แล้วก็กดตัวนี้ปั๊บ แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลด ปึ๊บ มันก็จะขึ้นเป็น GTA แล้วก็มีไฟล์อีกไฟล์หนึ่งข้างๆกันนะครับ โอเค แล้วก็จะมาติดตั้ง GTA ก่อน ติดตั้ง อันนี้รับประกันได้เลยครับ 100% นะจ๊ะ เล่นได้ ไม่เล่นได้ทุกเครื่องนะครับ จำกัดเครื่องอยู่ เครื่องที่แรงอยู่ถึงจะเล่นได้ แต่ลองไปโหลดดู
ฟิล์ม
โอเค เราอย่าไปเปิดนะครับ ซื้อน้ำโค้กให้หน่อย เราอย่าไปเปิดนะครับ เราต้องเสร็จสิ้นนะ อย่าไปหลงเปิดเด็ดขาดนะครับ ถ้าเปิดนี่จบเลยครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้แปลงไฟล์ โอเค เราก็เสร็จสิ้นปุ๊บ เห็นไหมครับ มันมีซิปฮูดนี่ครับ โอเค แล้วก็กดแช่ครับ แล้วก็แตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์ แตกไฟล์ แตกไฟล์ปุ๊บ ตกลงปุ๊บ แล้วก็แตกไฟล์ ประมาณ 2 กิกกว่าครับ ใจเย็นๆครับ ผมจะไม่ข้ามนะครับ ผมจะทำทุกขั้นตอนเลยครับ ถ้าข้ามไปเดี๋ยวจะงง นั่งรอครับ ให้ท่านรีคลิปเอา <laughs> โอเคครับ ที่จริงผมก็ไม่เชื่อนะครับ ผมลองแล้วครับ ใช้ได้ครับ เครื่องของผมก็ไม่แรงนะครับ แรม 2 กิกเอง CPU ก็ Snapdragon 820 ประมาณนี้ครับ ก็เล่นได้ เอ้า มันไปไหนละ ก็เล่นได้ครับ ผมไปหลงกดหรือเปล่าเนี่ย อู้ ตายครับ ผิดแผนเลยครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เสียดายมาก ผมไปหลงกด กดวาง ลบตัวไหนอีกเนี่ย อ๋อ ไม่ต้องลบแล้ว โอ้โห อุตส่าห์ ไปหลงกดยกเลิกครับ เสียหัวเลย <laughs> โอ้ยกำลังโม้แบบดีๆ โอเค แล้วก็รอต่อไป แล้วแต่เครื่องครับ เครื่องใครไวมันก็จะปื๊ดๆเลยครับ ของผมนี่ผมว่ากากนะ แรมผม2กิกเอง สำหรับใครที่มันแรมแบบ4กิกอย่างเงี้ย CPU แบบโหดๆอย่างเงี้ย โอ้โห สบายเลยครับเกมนี้ ผมลองเล่นแล้วนะครับ ไม่ใช่ผมเพิ่งติดตั้งตามท่านผู้ชมนะครับ ผมลองเล่นแล้ว แล้วผมลบทิ้ง แล้วผมมาติดตั้ง แล้วมาสอนดาวน์โหลดใหม่ครับ ผมจะไม่โดน เดี๋ยวมันจะอีก 50% ครับ อดเอา ทำตามผมทุกขั้นตอนเลยนะครับ อย่าไปลัดนะครับ ถ้าลัดนี้จบเลยครับ ผมลองลัดดูแล้ว เข้าไม่ได้ 1,000,000%แน่นอนครับ เข้าได้ครับ ไม่ใช่แบบ 5M 2M แล้วเข้าได้ ไม่ใช่ครับ อันนี้กิกกว่าครับ มันจะมี2ไฟล์ให้ดาวน์โหลด ท่านต้องโหลดมา2อันนะครับ 2อันแล้วมันก็จะขึ้นมา2อันที่ผมเห็นที่ผมขึ้นมา โอเคครับ ใกล้แล้วครับ นิดเดียวครับ อดใจไว้สักนิดเดียวนะครับ เรียบร้อยครับ ถ้ามันก็จะขึ้นเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับที่ผมจิกไว้นี่ครับ โอเค เราก็กดเข้าไปครับปึ๊บ แล้วก็กดแช่ครับ แล้วก็มาเพิ่มเติม แล้วก็ย้ายนะครับ ย้ายเข้าไปใน Android นะครับ ตัวที่3นี่ครับ ปั๊บ แล้วก็เข้าไป OBB ปึ๊บ แล้วก็กดตกลง ปั๊บ เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ท่านก็เข้าเกมได้เลยครับ งอได้เลยครับ <laughs> อย่างเฟี้ยวครับ อย่างเฟี้ยว ปึ๊บ นี่ให้ท่านกดตัวสีเทาๆนี่นะครับ ไม่ต้องไปใส่อะไร กดสีเทาขวามือสุดปึ๊บ แหมแล้วก็กดเพย์แจมไหมครับ แจม อันนี้โทรศัพท์นะครับเนี่ย ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรเลยครับ นี่เห็นไหมครับ ผมจะเปิดคลื่นให้ดูเลย เห็นไหมครับ อันนี้มันโทรศัพท์ สมจริงโคตรครับ Full HD ครับภาพ ถ้าจอใครสวยๆนี่แจ่มเลย ดีนะที่จอผมเป็น Full HD เห็นไหมครับ โอ้โห เท่เลยครับ ผมลองไปหารถดูก่อนว่ามันจะขึ้นรถได้ไหมโจ๊ะขึ้นได้นะผมนี่เอาคันนี้ดีกว่าปึ๊บขึ้นได้ครับ โอ้โหเท่ครับเท่ เย็ดขึ้นได้ด้วยครับ โอ้เท่เท่ โอ้
Can't jack a baller my car.
ยสวยมาก บังคับยากครับ เฮ้ย เดี๋ยวมันมาแล้ว ถอย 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 โอเคครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็จุ๊บๆ